ทุกคนพอรู้จักไหมครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะ ต้นมันก็ใบเรียวๆสวยๆหนาๆนะ ใบหนาๆเรียวๆมีดอกด้วยนะ เนี่ย ยอดใหญ่น่ากินมากเลย แข็งมีลูกด้วยน่ากินไหมตอนนี้ผมอยู่ทะเลนะครับตอนนี้อยู่ทะเล ดูสิน่ากินมากเลย ดูครับดูต้นใหญ่ลำใหญ่นะ มีลูกด้วยนะ ตอนนี้อยู่ทะเลนะครับเนี่ยอยู่ทะเลทะเลเจ้าหลาวครับ เจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ เห็นแล้วก็เออน่ากินครับดอกสวยด้วย ดูสิครับดอกสวยงามมีลูกด้วยนะ มีลูกด้วยนะครับมีลูกด้วย ต้นใหญ่มากเลยต้นอะไรครับพอใครจะรู้บ้างไหม เห็นแล้วก็น่ากินนะ ชอบผมเห็นแล้วก็ชอบต้นใหญ่ดีน่ากิน อยู่ริมทะเล สวยครับสวยสวยเขียว ลูกใหญ่น่ากิน ดูลูกสิครับลูกใกล้ๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ลูกใหญ่มาก เห็นแล้วก็ชอบ สวยสวยสวยครับมันสวยสวยดีเขียว ลำใหญ่น่ากิน ยอดใหญ่ใหญ่ใบหนาหนา แค่นี้ก่อนนะครับผมแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทะเลก่อนทะเลสวยๆครับ